Welcome back ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่การรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BYD ที่กำลังทำตลาดโลกอย่างร้อนแรง และปี 2026 นี้ค่ายก็ได้เปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นก็คือ BYD Sealion 2026 รถยนต์ไฟฟ้าที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำยุค เทคโนโลยีอัจฉริยะสมรรถนะที่ทรงพลังและราคาที่คุ้มค่ากว่าคู่แข่งหลายแบรนด์ ทำให้รุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในรถ EV ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดทั้งในไทยและต่างประเทศวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ BYD Sealion 2026 แบบเจาะลึกทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่ายว่าคุ้มค่าขนาดไหน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BYD Sealion 2026 ถูกออกแบบให้เป็น SUV ไฟฟ้าที่มีเส้นสายเฉียบคมและทันสมัยมากขึ้น จัดอยู่ในกลุ่ม SUV ขนาดกลางที่เน้นความสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรูแบบรถยุคใหม่ ไฟหน้า LED shape โฉบเฉี่ยวพร้อมระบบ Adaptive ทำให้ตัวรถดูเฉียบคมตั้งแต่แรกเห็น กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ลดแรงเสียดทานและช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งได้จริง เส้นสายด้านข้างตัวรถเน้นความสปอร์ตราบเรียบ ระบายอากาศข้างซุ้มล้อถูกดีไซน์ให้ดูล้ำยุค ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแบบคาดยาว full LED ที่ให้ภาพลักษณ์พรีเมียมมากขึ้น ชุดล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 19-21 นิ้วช่วยเสริมบุคลิกให้ตัวรถดูแน่น หนักแน่นและมีพลังมากขึ้นกระจกมองข้างทรงบางแนวสปอร์ตพร้อมระบบ blind spot ในตัวที่จับประตูแบบ pop-out ให้ความหรูหราและช่วยลดแรงต้านลม หลังคาแบบ panoramic glass roof เต็มบานช่วยเพิ่มความโปร่งสบายให้ห้องโดยสาร และช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกโล่งเวลาเดินทางไกลโดยไม่รู้สึกอึดอัด ภาพรวมภายนอกของ BYD Sealion 2026 ต้องบอกว่าดูหรูขึ้นสปอร์ตขึ้นและตอบโจทย์ตลาดรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด ทั้ง Tesla Model Y Hyundai Ioniq 5 และ MG Marvel R ซึ่ง Sealion มีสไตล์ที่แตกต่างให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถ EV รุ่นพรีเมียมแต่ราคาจับต้องได้ เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในจะสัมผัสได้ถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและความพรีเมียมในแบบที่ BYD พยายามยกระดับขึ้นอีกขั้นห้องโดยสารของ Sealion 2026 ใช้การตกแต่งแบบโมเดิร์นพรีเมียมเน้นความเรียบหรูมีการใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังสังเคราะห์แบบนุ่มพิเศษแผงคอนโซลตกแต่งด้วยเส้นไฟ ambient light รอบห้องโดยสารและดีไซน์ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด ด้านกลางคอนโซลเป็นจอขนาดใหญ่ 15-17 นิ้วแบบหมุนได้ 90 องศา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ที่ผู้ใช้ชื่นชอบเพราะสามารถปรับจากแนวตั้งไปแนวนอนได้ตามสะดวก โดยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Interface ตอบสนองรวดเร็วมากเพราะใช้ชิปประมวลผลใหม่ มาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นจอดิจิทัลทั้งหมด กราฟิกคมชัดพวงมาลัยแบบ 2 ก้านสปอร์ตที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัย มีปุ่มควบคุมหลายฟังก์ชันใช้งานง่าย เบาะนั่งดีไซน์ใหม่โอบกระชับนั่งสบายเป็นพิเศษรองรับสรีระได้ดีมีระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศพร้อมระบบปรับไฟฟ้า 10-12 ทิศทางในเบาะคู่หน้าเบาะหลังพื้นที่กว้างนั่งสบายแม้โดยสาร 3 คนสามารถปรับเอนได้ และมีช่องแอร์หลังพร้อมช่องชาร์จ USB-C สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างมาก และพื้นเรียบทำให้เก็บของได้ง่าย Sealion 2026 ยังมีพื้นที่เก็บของด้านหน้า หรือที่หลายคนเรียกว่า frunk เพิ่มความสะดวกในการเก็บของเล็กๆ น้อยๆ อย่างถุงช้อปปิ้งหรืออุปกรณ์เดินทาง ระบบเสียงใช้ลำโพงคุณภาพสูงที่ BYD พัฒนาร่วมกับผู้ผลิตชั้นนำให้เสียงที่คมชัดมีมิติและเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงระหว่างขับรถ สมรรถนะของ BYD Sealion 2026 ถือว่าโดดเด่นรถรุ่นนี้ใช้แพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 รองรับระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ทั้งประหยัดไฟและให้ประสิทธิภาพสูง ตัวเลือกกำลังมีหลายแบบตั้งแต่มอเตอร์เดี่ยวไปจนถึงมอเตอร์คู่ AWD รุ่นมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังประมาณ 200-230 แรงม้า และแรงบิดสูงพอให้การเร่งแซงในเมืองคล่องตัวมาก ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่ AWD ให้กำลังรวมประมาณ 300-380 แรงม้า ทำให้การเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ในช่วงประมาณ 5 วินาทีกว่าๆซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ไฟฟ้าราคาเอื้อมถึงการเกาะถนนและการทรงตัวก็ดีขึ้นเพราะเทคโนโลยีควบคุมแรงบิดอัจฉริยะช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างถูกปรับมาดีมากให้ความรู้สึกนุ่มแต่ยังคงความนิ่งและมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง การขับในเมืองรู้สึกสบายส่วนการขับทางไกลก็ให้ความนิ่งแบบรถระดับพรีเมียมทำให้ Sealion เป็นหนึ่งในรถที่ขับสนุกที่สุดของ BYD ในด้านแบตเตอรี่ Sealion 2026 ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและอายุการใช้งานที่ยาวนาน มีความจุแบตตั้งแต่ 60-82 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งประมาณ 450-600 กิโลเมตรตามรุ่นย่อย และรองรับระบบชาร์จเร็ว DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 20-80%ได้ภายในเวลาประมาณ 25-30 นาที ระบบความปลอดภัยของ Sealion 2026 ให้มาแบบจัดเต็มรองรับ BYD DiPilot รุ่นใหม่ซึ่งรวมถึงระบบช่วยขับอัจฉริยะ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลน ระบบเตือนมุมอับกล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ด้านราคา BYD Sealion 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในไทยในช่วงราคา 1,190,000 บาท ถึงประมาณ 1,690,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นมอเตอร์เดี่ยวหรือมอเตอร์คู่ รวมถึงขนาดแบตเตอรี่ที่เลือกเมื่อเทียบกับออปชั่นความพรีเมียมการขับขี่และระยะทางวิ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม SUV ไฟฟ้าระดับกลาง โดยรวม BYD Sealion 2026 เป็นรถที่ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกที่ดูสปอร์ตทันสมัย ภายในที่พรีเมียมและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะที่ตอบสนองดีมากไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือขับไกล และราคาที่คุ้มค่าอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ Sealion เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ในปี 2026 ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้หน้าใหม่คนทำงานครอบครัว หรือคนที่กำลังอยากเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาใช้รถไฟฟ้ารุ่นแรก รับรองว่านี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดของปีนี้